สวัสดีครับ วันนี้ก็มี ตัวอย่างงานนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ไว้เป็นตัวอย่างงานเผื่อมีโอกาสได้ทำนะครับเผื่อมีโอกาสได้เจอ ก็เป็น เครื่องชาร์จนะครับพวกเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ครับที่ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็ส่งจากเพื่อนช่างนะครับ มาให้ช่วยเช็คดูให้หน่อย บอกว่า มันไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด ไฟไม่เข้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ชาร์จไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่า มีไฟอะไรโชว์บ้างไหม เงียบเลยนะครับ ไม่มีไฟอะไร ติดโชว์เลย รุ่นก็น่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ DC หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เอ นะครับ เป็น Smart Fast Charger อะไรประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับว่า รุ่นนี้จะ ด้านในจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ สำหรับเครื่องนี้เพื่อนช่างก็บอกว่าได้ทำการ ซ่อมแซมมาแล้วนะครับ ก็ ใช้ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็กลับมาเสียอีก ก็คงต้อง รื้อในส่วนนี้ออกนะครับ ตัวยึดดูมอสเฟตดูพวกไดโอด ดูฟิวส์ต่างๆนะครับ ว่ามีตัวไหนช็อตตัวไหนขาดหรือเปล่านะครับ อะไรประมาณนั้นครับ ถอดมาแล้วก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟให้ดูนะครับว่า ไฟสองร้อยยี่สิบเข้าไหม ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะ วัดให้ยุ่งยากก็วัดไฟเลยนะครับ ก็ เอ ซี นะครับ ตั้งไปที่ สองร้อยห้าสิบ เอ ซี นะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ ดูมีไฟมาไหม ก็ วัดตรงฟิวส์นี่นะครับ มาแล้วครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ มีนะครับ ข้ามฟิวไหม อ่า ข้ามฟิวด้วย ฟิวไม่ขาดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปไล่กันต่อ ถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็ ฟิวไม่ขาด ก็แสดงว่ามอสเฟตตัวนี้น่าจะไม่ช็อตนะครับ ให้เฟสไม่ช็อตไดโอดดีอยู่ ก็ต่อไปก็คงต้อง มาดูใน ส่วนนี้นะครับ น่าจะเป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับ ที่มัน อาจจะไม่ทำงานนะครับ มันอาจจะช็อตอยู่หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ สำหรับการเช็คก็คร่าวๆก็เช็คดูที่ C ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็น C filter ที่ ฟิลเตอร์ไฟเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ มีการเปลี่ยนมานะครับสำหรับ MOSFET ตัวนี้เพราะว่า จากรอยเดิมเป็นตัวใหญ่นะครับ น่าจะหาไม่ได้หรือว่าใส่เบอร์แทนมานะครับ เป็นตัวเล็ก ก็มี R ที่ขนานกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ แปลงมานะครับ เนี่ยนะครับสำหรับด้านล่าง MOSFET ก็ ผมก็จะทำการ ถอดออกก่อนนะครับ ถอด MOSFET ตัวนี้ แล้วมาวัดดูสัญญาณ พันว่ามีไหม ถ้าสัญญาณพันตรงนี้ไม่มี ก็มาดูที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่อยากยุ่งยากก็วัดตรงนี้เลยก็รู้เรื่องนะครับเนี่ย ตรง C ตัวเนี้ยเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ปกติจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ถ้า ไอ ซี ดีอยู่นะครับ ก็ตั้ง คูณหนึ่งนี่นะครับ นี่นะครับ C ตัวนี้นะครับ วัดเลยนะครับ วัดคอมเลยครับ ถ้าขึ้นสองครั้งนี่ก็ผิดปกติแล้วครับ โอ้อย่างนี้ ไม่เหลือนะครับ ช็อตแน่นอนครับ ไอ ซี ตัวนี้ โอเคนะครับ ผมก็จะทำการ ถอด MOSFET ออกแล้วก็ ลองหา ไอ ซี ตัวนี้มาเปลี่ยนดูนะครับว่า จะทำงานได้ไหม สำหรับ ไอ ซี ก็เป็นเบอร์ เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันตัวเล็กนะครับ นี่ครับ เป็น ยู ซี สามแปดสี่สาม บี นะครับ ถ้าของเพื่อน ระเบิดแตก หรือว่าหายไปนะครับ ก็เบอร์นี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการถอดก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกัน ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววัดดู MOSFET นะครับ ว่า MOSFET ช็อตไหม ในส่วนของ MOSFET นี่ก็ วัด เด่นกับซอสนะครับ ระหว่างขากลางกับ ขาขาสองกับขาสามนะครับ ต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ช็อตนะครับ มาดูตรง ตรง C ตรงนี้บ้างนะครับ ที่เราถอด ไอ ซี ไปแล้วมันยังจะขึ้นสองครั้งไหม ไม่ขึ้นนะครับ อ่า หยุดนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้ามันปกตินะครับ ต่อไปผมก็จะดำเนินการ เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ แล้วก็มาวัดดูสัญญาณพัน ว่ามีไหม ว่าสัญญาณออกไหม ค่อยหามอสเฟตมาใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่ ที่จะใส่เข้าไป การใส่ก็ มันมีมาร์กแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตามรูปเลยนะครับ ไม่มีอะไร ต้องสังเกตมากมายครับ ว่าตามตามนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมาก ผมก็ได้ทำการใส่ ไอ ซี เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยววัดให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ที่เราวัดว่ามันมันช็อตนะครับ ว่ามันจะขึ้นกับวงจรหรือว่าขึ้นกับ ไอ ซี นะครับ นะครับวัดตั้งไว้ที่ อาร์ คูณหนึ่งนี่นะครับ ดูความต่อเนื่องเฉยๆนะครับ ดูว่ามัน ขึ้นในลักษณะไหนนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ในสภาวะที่ ไอ ซี ปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาวัดสัญญาณพันดูนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งไปที่ สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ วัด ระหว่าง ขาเกตกับขาซอสนะครับ อันนี้ก็จิ้มรอเลยนะครับ ถ้ามี สัญญาณพันออกก็จะมีก็เข็มก็จะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ากี่โวลต์นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คงต้องไล่กันต่อนะครับ เปิดไฟนะครับ เงียบกิ๊บ ไม่มี สัญญาณออกเลยนะครับ ก็ไล่ไปดูนะครับว่า มันไปไหนนะครับ ตามลายวงจร มาถึงตรงนี้นะครับ ระหว่างขา เกตนะครับ ไม่มีนะครับ มี R อยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ อ่าฝั่งนี้มีไหม อ่า ฝั่งนี้มีนะครับ ออกแล้วนะครับเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้สัญญาณจะออกอยู่ที่ขาหกนะครับ ตาม data sheet นะครับ แต่ไม่ข้าม R มานะครับ โอเคครับ ไปดู R ตัวนี้กัน R ขาดหรือว่ามันยืดขาดหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับ R ตัวที่กล่าวนะครับ เป็น R ตัวนี้นะครับ แดงแดงดำน้ำตาลนะครับ น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง โอห์มได้มั้ง วัดดูนะขาดไหม ก็วัดดังคู่หนึ่งก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ มันค่าต่ำๆ โอ้ขาดแล้วครับแบบนี้ ไม่ต้องสืบแล้วครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยน R ตัวนี้ดูนะครับว่า สัญญาณพันจะออกไหม ออกไปถึงขาเกตไหม ครับผมก็ได้ดำเนินการเปลี่ยน R ไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าขาดนะครับ R ตัวนี้ ครับมาวัดดูสัญญาณพันกันนะครับว่า ออกไหมเหมือนเดิมนะครับ จับที่ขาเกตกับขาซอสนะครับ ตั้งไปที่ สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ อ่า แบบนี้ก็แสดงว่าสัญญาณมาแล้วนะครับ สัญญาณพันมาก็ต่อไปก็ดำเนินการ หามอสเฟตมาใส่เลยครับ เรามาดูว่าเครื่องทำงานได้ไหม ครับสำหรับมอสเฟตนะครับ ผมก็ ไม่ใส่ตัวนี้นะครับ ไม่ใส่ตัวเดิมนะครับ ผมจะใส่ตัวใหญ่เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจริงๆมากับเครื่องมันเบอร์อะไรนะครับ แต่ผมจะใส่เบอร์ เค สองแปดสามเจ็ด แทนไปนะครับ ใส่ตัวใหญ่นะครับ น่าจะ น่าจะทนกว่านะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้น่าจะ สิบ แอมป์ ไม่เสียนะครับ แต่ผมจะใส่ตัวใหญ่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองกันครับว่าเครื่องทำงานได้ไหม ถ้ามีไฟโชว์ก็ น่าจะทำงานได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ อ่าพัดลมก็จะทำงาน แป๊บนึงแล้วก็จะตัดไปนะครับ ตรงนี้ไฟก็โชว์แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองประกอบแล้วก็ทำการ ชาร์จดูนะครับว่ามันชาร์จได้ไหม ประมาณนี้ครับ ครับผมก็ได้ทำการประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คเครื่องกันนะครับ ว่าเครื่อง ทำงานได้ไหม นี่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้คือ แรงดันก่อนชาร์จนะครับ อันนี้ก็คือเวลาระยะเวลาในการชาร์จนะครับ อันนี้คือคุณภาพแบตเตอรี่ครับ มันจะเช็ค แบตเตอรี่ก่อนชาร์จนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะทำการทดลองชาร์จด้วยกับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เป็น แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ จะปิดเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องจะทำงานได้ไหม คีบแล้วนะครับ อันนี้แรงดันจากแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องดูนะครับ อ่า ขณะนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ คือ อันนี้คือสถานะของ แรงดัน ขณะชาร์จณตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือกระแสระหว่างชาร์จนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ตอนนี้คือคือ สามารถชาร์จได้แล้วนะครับ นี่เครื่องก็ทำงานอยู่นะครับ ก็ชาร์จอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์นะครับ นี่คือสภาวะที่ ส่วนไฟตรงนี้นะครับที่วิ่งวิ่งมาก็คือมันฟื้นฟูแบตอยู่นะครับ เป็นการฟื้นฟูแบต ซ่อมแซมแบตนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะจบ สำหรับเคสนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนช่างมือใหม่นะครับ ที่ผ่านเข้ามาดูนะครับ ไว้เป็นตัวอย่างงานนะครับ เผื่อมีโอกาสได้ทำ ก็คลิปนี้คงต้องจากไปก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ